อยากซื้อต่ำขายสูงทำยังไง วันนี้ Larmy ก็จะมาแชร์ Ascending Structure สี่เก้า จะสามารถช่วยเราซื้อต่ำขายสูงนะคะ วันนี้เนื้อหาของเราจะเป็นเป็นสองส่วนหนึ่งนะคะ จะพูดถึงว่า Ascending Structure สี่เก้า คืออะไร พูดถึงหลักการนะคะสองก็คือวิธีใช้ซื้อต่ำขายสูงได้ยังไงนะคะ รายละเอียดนะคะ พี่ๆไปชมกันเลย ถ้าหากว่าพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาช่อง Larmy เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ฝากพี่ทุกคนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้เราจะพูดถึงหลักการก่อนนะคะ หลักการของ Ascending Structure สี่เก้า นะคะ มาดูกันเลย ก็คือข้อหนึ่งราคาปิดสูงกว่าราคาปิดสี่วันก่อนหน้า เฉพาะแท่งที่สี่นะคะ ถ้าครบเงื่อนไขแบบนี้นะคะ แท่งไหนก็คือเป็นแท่งแรกที่เจอเงื่อนไขแบบนี้ เราจะมาโชว์ว่าเลขหนึ่ง หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีครบเงื่อนไขแท่งเทียนที่ครบเงื่อนไขของข้อนี้ ข้อนี้ก็คือว่าราคาปิดสูงกว่าราคาปิดสี่วันก่อนหน้า เฉพาะแท่งที่สี่เนาะ ถ้าเขาครบเงื่อนไขแบบนี้ก็คือนับเป็นแท่งที่สอง ถ้ามีแท่งที่สามครบเงื่อนไขแบบนี้เราจะนับว่าเป็นแท่งที่สามจนนับไปเรื่อยๆจนถึงแท่งเก้านะคะ แบบนี้ก็คือ pattern สี่เก้านะคะ แล้วหนึ่งถึงเก้านะคะ ควรเป็นแท่งเทียนที่ต่อเนื่องกันนะคะต่อเนื่องกัน เอ่อแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพงั้นให้พี่ทุกคนเห็นภาพกันนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเรามายกตัวอย่างเนาะ สมมติว่าแท่งที่หนึ่งแบบนี้ แท่งเทียนแท่งนี้นะคะ ราคาปิดก็คือของแท่งนี้อยู่จุดนี้สูงกว่า ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็คือเอ่อเฉพาะแท่งที่สี่ก็คือสี่วันก่อนหน้า นับถอยหลังสี่วัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือแท่งนี้ถูกไหมคะ ก็คือแท่งนี้ ราคาเขาเปิดสูงปิดต่ำเนี่ยราคาปิดอยู่จุดนี้นะคะเลยเขาได้มีการสูงกว่าไหมคะ มีการสูงกว่า แท่งที่หนึ่งราคาปิดจุดนี้ และถอยหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แท่งเต็งคือราคาเปิดสูงปิดต่ำถูกไหมคะ เลยตรงนี้ก็จะตาม เอ่อ ก็จะสูงกว่าราคาปิดของแท่งนี้ ก็คือ แท่งที่สี่วันก่อนหน้า โอเคเนาะ เลยจุดนี้คือนับเป็นแท่งที่หนึ่ง อ่ะ เข้าใจแล้วเนาะ เรามาดูแท่งที่สอง ก็คือมีเลขสอง ถ้าเลขสองนะคะ เช่นกันเลยก็คือว่าของเลขสองก็คือราคาปิดของเขา ราคาปิดอยู่อันบน แท่งเขียวคือเปิดตามปีสูง สูงกว่าสี่วัน สี่ เอ่อ วันก่อนหน้านั้นนะคะ เฉพาะแท่งที่สี่นะ สูงกว่าด้วย เลยแท่งนี้ก็คือโชว์ว่าเป็นเลขสองนะคะ ต่อมานะคะ ก็คือว่าแท่งที่โชว์เลขสามนะคะ ก็คือเขาราคาปิดจุดนี้ แล้วก็สูงกว่าสี่วันนะคะ ก่อนหน้านั้น เฉพาะแท่งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่สูงกว่าไปด้วยเนาะ ถูกไหมคะ ราคาปิดก็สูงกว่า ต่อมาก็จะมีแท่งที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เช่น จุดนี้นะคะ แท่งที่แปด เขาก็สูงกว่าก่อนหน้านั้นนะคะ ก็คือแท่งนี้ เฉพาะแท่งที่สี่ก่อนหน้านั้นนะ เขาก็สูงกว่านะคะ เลยนี่ก็คือหลักการของ ascending สี่เก้า เลขสี่ก็คือหมายถึงว่าสี่วัน อ่า เฉพาะแท่งที่สี่ สี่วันก่อนหน้านั้น ราคาปิดสูงกว่าก่อนหน้านั้นสี่วัน ส่วนเก้าก็คือว่ามีกี่วันกี่แท่งนะคะ ที่ เข้ากับเงื่อนไขตรงนี้ก็คือเหมาะสมกับเงื่อนไขตรงนี้ คิดว่าพี่ๆน่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะ อ่ะ งั้นถ้าหากว่าใครที่ยังงงๆนิดนึง ก็สามารถฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ เอาอันนี้เข้าใจหลักการละ งั้นช่วยเราอะไรได้บ้าง นั่นก็คือว่า เป็นอย่างนี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่โชว์เลขหนึ่งมานะคะ เลขหนึ่งหมายถึงว่าราคาปิดสูงกว่า เอ่อ ราคาปิดสี่วันก่อนหน้านั้นเฉพาะแท่งที่สี่ แสดงว่าเขาเริ่มแข็งแกร่งมากขึ้น เลยตอนที่เจอเลขหนึ่งก็คือหมายถึงว่าเขาเล็งซื้อมาแล้ว เขาเริ่มแข็งแกร่งนะคะ แล้วมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอย่างนี้ต่อเนื่องกัน แสดงว่าเล็งซื้อนะคะ แข็งแกร่งมากขึ้น จนถึงแท่งเจ็ด แท่งแปด แท่งเก้า แต่นี้เราก็ต้องระวังนิดนึงนะคะว่าเขาก็คืออาจจะมีการพักตัวนะคะ เลยเลขเก้านะคะ มาหรือแปดเก้ามานะคะ จริงๆแล้วเขาจะมีการเตือนสัญญาณขายในระยะสั้น เลยช่วยเราซื้อต่ำขายสูงยังไง เมื่อไหร่ที่เราเห็นเลขหนึ่งมานะคะ หาจังหวะซื้อได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถือไปเรื่อยๆ จนกว่าเมื่อไหร่เขาเจอแท่งเก้าอย่างนี้ เลขเก้ามาหรือว่าเลขแปดมานะคะ ก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ อย่างเช่นของจุดนี้ซื้อละเป็นไงบ้าง ราคาขึ้น แต่พอถึงแท่งที่เก้าเตือนความเสี่ยงให้เราขายวันต่อไป วันต่อไปไม่ทัน แท่งนี้ก็มีให้เราขาย ขายเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง ราคาคือลงนะคะ ช่วยเราขายที่ราคาค่อนข้างสูงเนาะ เลยใช้ Ascending สี่เก้า อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ มาดูกันเลย นี่แท่งที่หนึ่งเขาเตือนว่า เตือนว่านี่คือเป็นสัญญาณซื้อ หนึ่งมาแล้วนะคะ สำหรับคนที่เล่นสั้นนะ ใช้เทคนิคนี้ได้ หนึ่งซื้อไปแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก ถือ ถ้าเมื่อไหร่โชว์เลขเก้ามา ก็เตรียมตัวขายได้เลย หรือว่าขายได้เลย ขายเสร็จแล้วนะคะ อาจจะมีโอกาสขายหมู ไม่เป็นไร มีสัญญาณซื้อกลับมา เราก็ซื้อกลับมาได้ เพราะว่านี่คือเป็นเทคนิคที่ช่วยเราซื้อต่ำขายสูงในระยะสั้น เราเล่นสั้นมีโอกาสที่จะขายหมูอยู่แล้ว โอเคนะคะ อ่ะ เข้าใจวิธีใช้แล้วเนาะ แต่ว่าขอเตือนพี่ๆทุกคนนิดนึง เล่นหุ้นก็คือเล่นทิศทาง เราควรต้องเลือกหุ้นแนวโน้มขาขึ้น เลยเราสามารถใช้คู่กับเส้นปลาฉายที่ช่วงนี้ที่เราได้มีการเรียนเนาะ ราคาอยู่ใต้เส้นปลาฉายนะคะ ก็คือไม่มีปลาฉายเลยนะคะ ไม่ซื้อไม่ถือไม่ถัว แต่ถ้าหากว่าราคาอยู่เหนือเส้นปลาฉาย เราก็มีโอกาสที่จะปลาฉายได้ เพราะว่าหุ้นอยู่ในช่วงแข็งแกร่ง เราก็สามารถหาโอกาสทำกำไรปลาฉายได้เลยนะคะ ทีนี้เราสามารถเอาของ Ascending สี่เก้า มาคู่ใช้นะคะกับ เอ่อเส้นปลาฉายนะคะ นี่คือเส้นปลาฉายนะคะ แปดแปดกับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเนาะ ทีนี้นะคะมาดูกัน ราคาอยู่เหนือสองเส้นเส้นปลาฉายนะคะ เลขหนึ่งมา เลขหนึ่งมานะคะ เลขหนึ่งมาแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เป็นสัญญาณซื้อซื้อเสร็จ เขาก็มีเลขออกไปเรื่อยๆ เราก็ถือต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเขามีเลขเก้ามาสำหรับคนที่เล่นสั้นรอบนี้นะคะกำไรก็ไม่น้อยกันแล้วนะคะ ถูกไหมคะ โอเค เลยนี่คือเป็นวิธีที่ช่วยเราซื้อต่ำแล้วก็ขายสูง นะคะ อันนั้นคือใช้คู่กับแนวโน้มขาขึ้นนะ ตัวมานะคะ อย่างเช่นตัวนี้เช่นกันเลย ตัวนี้นะคะ เลขหนึ่งเป็นสัญญาณซื้อ นี่คือเป็นปลายนะคะ ซื้อไปแล้วนะ ลองดูกันนะ ราคาต้องอยู่เหนือเส้นปลาฉาย ถ้าอยู่ใต้เส้นปลาฉายแบบนี้ไม่ซื้อไม่ถือไม่ถัวกันนะ ให้ราคาอยู่เหนือทั้งสองเส้น แสดงว่าหุ้นอยู่ในช่วงที่แข็งแกร่งนะคะ อยู่ในช่วงแนวโน้มขาขึ้น หลังจากนั้นนะคะ เอาเลขหนึ่งมาช่วยเราหาจังหวะซื้อ ซื้อไปแล้วนะคะ ถือต่อไปเมื่อไหร่ที่มีเลขเก้ามา แบบนี้ก็จะเป็นสัญญาณขายในระยะสั้น ต่อมานะคะ เข้าใจกันแล้วนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง ก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือของจุดนี้กันนะคะ จุดนี้มาดูกันนะคะ ก่อนหน้านั้นเห็นไหมคะ ช่วงนี้เขายังอยู่ใต้ แต่หลังจากนั้นนะคะ ช่วงนี้มีการทะลุแล้วนะ ทะลุช่วงนี้เป็นเลขเก้ามา เลขเก้าเป็นสัญญาณขาย นี่ขายเสร็จแล้วช่วงนี้มีการพักตัวอย่างนานนะคะ แล้วมาถึงของช่วงนี้โดยเฉพาะของตรงนี้นะคะ ก็คือเส้นปลาฉายแปดแปดตัดขึ้นหนึ่งร้อยแปดสิบแปด อันนั้นจะเกิด golden cross นะคะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณซื้อ อ่ะ ใครซื้อไม่ทันนะคะ ราคาพักตัวจบเป็นแท่งเขียวอยู่เหนือเส้นปลาฉาย แต่นี้ก็สัญญาณซื้อเพิ่ม ถ้าหากว่าเราจับจังหวะไม่เป็น ไม่เป็นไร เราเห็นว่าเลขหนึ่งมาแล้วนะคะ เราเข้าซื้อนะคะ แล้ว ในระยะสั้น หนึ่งถึงเก้า วันอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ช่วยเราโพทางกำไรได้นะคะ เลขเก้าเตือนโอกาสให้เราขาย สามารถขายที่ราคาเปิดได้เลย ขายที่ราคาค่อนข้างสูง ขายเสร็จแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็คือมีพักตัวมาตั้งห้าวัน ห้าวันจุดนี้นะคะ สำหรับท่านไหนที่ขายไปแล้วนะ follow จนถึงของช่วงนี้มีแท่งเขียวใกล้ๆนะคะ เป็นสัญญาณซื้อ พักตัวจบซื้อได้ แล้วแท่งนี้ก็เป็นสัญญาณซื้อนะคะ เนี่ยสองแท่งก็เป็นสัญญาณซื้อ ถ้าหากว่าเราดูไม่เป็นจริงๆ งั้นจุดนี้นะคะ เลขที่หนึ่งมาแล้วนะ เลขหนึ่งมาแล้วสัญญาณซื้อ แล้วก็ถือตามเลขตรงนี้ได้เลย เมื่อไหร่ถึงเลขเก้าแบบนี้นะคะ ก็เป็นสัญญาณขายในระยะสั้น เลยก็จะสามารถขายทำกำไรได้ ขายแล้วอาจจะมีโอกาสขายหมู ไม่เป็นไร มีสัญญาณซื้อกลับมา ค่อยซื้อได้เลยเนาะ โอเคกันนะคะพี่ๆ เลยอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาสำหรับของวันนี้กันนะคะ เอ่อวันนี้ Larmyได้มาแชร์ Ascending Structure สี่เก้า นะคะ ก็คือพูดถึงว่าหลักการของเขาคือยังไงนะคะสองก็คือซื้อต่ำขายสูงได้ยังไง เราสามารถหรือเรียกว่าเราควรใช้กับหุ้นที่อยู่ในช่วงแนวโน้มขาขึ้นเท่านั้นนะคะ ช่วยเราซื้อต่ำขายสูงได้ง่ายๆสำหรับคนที่เป็นสั้น ช่วยเราหาจังหวะซื้อหรือว่าขายได้ดีมากขึ้นนะคะ โอเคกันนะคะ เลยนี่ก็เป็นเนื้อหาสำหรับของวันนี้ ถ้าหากว่าชอบเนื้อหาของวันนี้ ก็ฝากพี่ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปไปเรื่อยๆกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย